ตอนนั้นเกม RO เป็นเกมแรกที่เล่น อยากจะใช้ชื่อง่ายๆครับ ก็เลยตั้งชื่อเว็บว่า ragnarokclub.com
กระแสตอบรับของ RO ถือว่าดีมากครับทางทีมงานก็เลยตัดสินใจที่จะทำหนังสือแยกขึ้นมาจาก Weekly ออนไลน์
ผมเนี่ยมีความตั้งใจเลยว่าจะต้องให้พ่อซื้อคอมแล้วก็ติดเน็ตที่บ้านเพื่อเล่นเกมนี้เป็นเกมแรกนะครับ
ความรู้สึกแรกที่ได้เล่น Ragnarok ครับเหมือนมันมีชีวิตฮะทำให้เราได้พบปะผู้คน เรียกว่าเป็นตำนานก็คงจะได้
ตอนนั้นเนี่ยรู้สึกว่า community มันเป็นอะไรที่สุดยอดมาก ผมเจอเพื่อนกลุ่มแรกในเกม RO ได้ meeting นอกกิลด์ได้เจอเพื่อนที่คอเดียวกัน ความเป็น RO นี่มันที่สุดแล้วครับ
สำหรับช่วงนั้นฮะ Ragnarok เนี่ยต้องบอกว่าถ้าใครไม่ได้เล่น หรือใครไม่รู้จักเนี่ยเชยมากฮะทุกกระแสต้องพูดถึงต้องตั้งเป้ามา การที่เราเล่น Ragnarok เก่งในวันนั้น มันทำให้เราเป็นที่ยอมรับของบรรดาของเพื่อน
เกิด community เยอะครับก็มีการพูดถึงทั้งหนังสือทั้งเกม RO เยอะมากในสมัยนั้น
ในฐานะที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ก็อยากจะเล่นมากเลย คงต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ
สำหรับ ro2 เนี่ยเห็นครั้งแรกก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันคืออีกเวอร์ชันหนึ่งที่เราเคยอยากเห็นเมื่อเราเห็นในเวอร์ชันของ 3D เฮ้ยมันน่าตื่นเต้น แน่นอนว่าถ้าคนเคยเล่น RO 1 มาก่อนนะครับ จะต้องมีความอยากเล่น RO 2 มากแน่นอน ซึ่งในส่วนตัวผมไม่พลาดครับ
ต้องบอกว่าไม่พลาดอยู่แล้วครับสำหรับ Ragnarok 2 ถ้าเกิดว่ามันเปิดมา เพราะว่ามันมีกระแสมานานมาก แล้วเราก็รอนานมาก เห็นว่ามีการปรับเปลี่ยนมีการปรับปรุงอะไรเยอะมากก่อนที่จะเปิดให้เล่นจริงทำให้ผมรู้สึกว่า ต้องกลับมาเล่นแน่นอน
ไม่รู้ว่าคนที่เคยเล่น RO สมัยก่อนยังจำเพื่อนๆที่เคยเล่นได้ไหมนะฮะแต่ละคนก็คงจะมีชื่อตัวละครที่เราจำได้เป็นเพื่อนของเรา การกลับมาเล่นครั้งนี้ก็อาจจะได้เจอคนเหล่านั้นอีก เราอาจจะได้รื้อฟื้นความทรงจำดีๆ สมัยก่อนกลับมาอีกครั้งนะครับ ก็ลองเข้าไปเล่นดูครับ
ro2 เองเนี่ยเป็นการรวมทั้งคนเล่นเก่า คนเล่นใหม่รวมไปถึงคนเล่นเกมอื่นๆ ผมเชื่อว่าคำว่า community มันจะเกิดขึ้นอีกครั้งฉะนั้นผมอยากจะชวนเพื่อนๆมาสัมผัสกับประสบการณ์ที่รุ่นเก่าและรุ่นใหม่ที่เราจะมาแชร์พร้อมกันในเกมเกมเดียว เชื่อว่ามันแน่นอนครับเกมนี้
สำหรับแฟนๆ Ragnarok พันธุ์แท้นะฮะ ผมเชื่อว่าจิตใจของคุณร่างกายของคุณความรู้สึกของคุณมันกำลังเรียกร้องในเมื่อมันมาเป็น Ragnarok 2 แล้ว ถึงเวลาที่คุณจะกลับมาเล่น และสร้างตำนานใหม่ไปพร้อมกับผมครับ Ragnarok 2 Legend of the Second
Ragnarok 2 Legend of the Circle มันแน่
Ragnarok 2 Legend the Second มันแน่ เย้ร็อกแน่นอน
Ragnarok 2 Legend of the Second ครับ